และวันนี้นะครับผมเราขอขายคุณเพียงแค่ 199,000 บาทครับ
เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
วันนี้นะครับผมตามชื่อคลิปหัวข้อเลยครับผมรถเก๋งราคาถูกนะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งใช้งานนะครับวันนี้นะครับผมมีมา1คันนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถเทิร์นเข้ามานะครับเราขอขายตามสภาพแต่ว่าเรารับประกันนะครับว่ารถเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายมีเล่มสามารถโอนได้นะครับแต่ว่าขอขายตามสภาพไม่รับประกันเลขไมล์นะครับนะถ้าคุณสนใจรับได้นะครับกับราคานี้ผมบอกเลยว่าคันนี้คุณสามารถซื้อใช้งานได้ครับลองชมเลย ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Honda City เลยนะครับนะรถปี 2010 ครับเป็นรุ่นท็อปครับ 1.5 SV นะครับตัวนี้รถเป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ 160,000 กิโลแต่ว่าเรานะครับผมไม่รับประกันเลขไมล์นะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถเทิร์นลูกค้าเข้ามาเราขอขายในราคาที่ถูกเลยนะครับนะรถนะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซินรถสวยไม่เคยติดแก๊สขนาดเครื่อง 1,500 ซีซีย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่น 1.5 SV นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างดีหมดครับผมคันนี้ขับขี่ได้ครับตัวนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงสมัยก่อนแพงมากนะ 700,000 บาทโคตรแพงครับ แต่วันนี้นะครับผมเชื่อไหมครับว่าราคาเนี่ยมันหายไปเยอะครับและวันนี้นะครับผมเราขอขายคุณเพียงแค่ 199,000 บาทครับ 199,000 บาทราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่านะถ้าสนใจนะครับรีบมาซื้อไปได้เลยขอคนที่ไม่ซีเรียสนะครับและต้องการหารถใช้งานสภาพดีๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้นะครับผมเราขอขายตามสภาพนะครับไม่รับประกันเลขไมล์นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเทิร์นเข้ามานะครับปัจจุบันเลขไมล์ 160,000 กิโลนะครับแต่รถโดยรวมในสภาพสวยสมบูรณ์อยู่สีสันเต็มหมดรอบคันช่วงล่างดีเกียร์ไม่พังเครื่องยนต์สวยสะอาดน่าใช้ครับผมถ่ายรอบคันเลยครับ 199,000 บาทราคานี้บอกเลยว่าน่าใช้นะครับสำหรับคนที่ต้องการหารถเก๋งใช้งานกันแดดกันลมกันฝนกันร้อนนะครับซิตี้โฉมนี้นะครับค่อนข้างสวยนะคันนี้ประหยัดด้วยใช้งานดีหน้าตาหล่อเหลาและคันนี้เป็นรุ่น 1.5 SV นะครับนะถ้าสนใจนะครับอยากได้สามารถจับจองได้ครับโทรมาที่เบอร์โทร 087 757 5757 หรือว่าแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้เลยครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับซื้อสดได้เลยครับ 199,000 บาทราคานี้ไม่บวกแวต 7% นะครับจ่ายเพียงแค่ 199,000 บาทและเรารับประกันว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างสามารถโอนได้มีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับมาต่อมาภายในดีกว่า คันนี้นะครับภายในสวยสะอาดอยู่นะครับผมถ่ายเลยเลขไมล์ครับผม 160,000 กิโลพวงมาลัย power นะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชัน Paddle Shift ปุ่มแป้นต่างๆอยู่ครบหมดสภาพภายในสวยพร้อมใช้งานคอนโซลตรงกลางเดิมหมดจากโรงงานครับมีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ได้หมดเกียร์ออโต้นะครับผมแอร์ manual คอนโซลทุกอย่างใหม่หมดครับรถปี 2010 นะครับสภาพนี้ถือว่าใช้งานได้นะ 199,000 บาทครับราคานี้ขอคนที่มองหารถเก๋งพร้อมใช้งานแล้วก็ไม่ซีเรียสนะครับนะคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้นะแผงประตูสวยหมดครับคันนี้สวยๆเลย และย้ำอีกครั้งว่าเราขอขายตามสภาพนะครับเพราะว่าคันนี้เรา turn เข้ามานะต่อมาครับห้องโดยสารภายในด้านหลังครับเห็นไหมครับกว้างขวางยังสบายอยู่ครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดครับแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกติขับทางไกลได้ครับเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยมา turn เราไปเนี่ยก็ขับขี่ทุกวันอยู่แล้วนะ และต่อมาครับตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ ตัวโครงสร้างหลักครับผมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับหน้านี้รถสวยกริบเลย ต่อมาครับผมล้อแม็กนิดนึง ตัวนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางปี 2022 เลยนะครับนะยางเนี่ยใช้งานได้อยู่ ต่อมาครับ ด้านท้ายครับเรามาดูกัน นี่ครับรถสวยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับมีครบหมดนะครับผมด้านท้ายรถไม่มีการชนหนักมานะคันนี้สภาพยังสวยพร้อมใช้งานเห็นไหมครับสันหลังด้านขวาครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวอยู่ครบหมดคันนี้บอกเลยว่ารถสวยสมบูรณ์น่าใช้นะครับนะถ้าคุณมองหารถเก๋งใช้งานแล้วก็ไม่ยึดติดนะครับคันนี้คุณสามารถใช้งานได้นะเป็นแบรนด์ Honda เป็นตัว City ด้วยนะครับคันนี้สวยๆเลย ต่อมาครับ คันนี้นะครับผมสามารถเติมโซฮอล์91 E20 ได้นะครับนะสบายๆต่อมาครับ ห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายบ้างครับคันนี้เห็นไหมครับสภาพภายในนะครับผมยังพร้อมใช้งานนะย้ำเลยนะครับถ้าคุณมองหารถเก๋งใช้งานนะครับในงบไม่เกิน 200,000 บาทคันนี้คุณสามารถซื้อได้ครับป้ายแดง 700,000 กว่าวันนี้เราขายคุณในราคาถูกๆเลยครับ 199,000 บาทถ้าสนใจต้องการจับจองครับผมโทรมาได้เลย 087 757 5757 ครับย้ำอีกครั้งว่าเราขอขายตามสภาพไม่รับประกันเลขไมล์นะครับแต่รับประกันว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนได้ทุกอย่างครับเรามีเล่มจริงเอกสารจริงให้คุณทุกอย่างเลยนะ ต่อมาครับผมห้องเครื่องดีกว่ารถจบแล้วต่อไปดูที่ว่าคันนี้นะครับภายใต้ฝาโปร่งสภาพเป็นอย่างไรบ้างซื้อทีต้องดูให้ครบให้หมดทุกอย่างครับ เปิดเลยครับผม นี่เห็นไหมครับ คันนี้นะครับผมห้องเครื่องนะครับยังสวยๆอยู่เลยเห็นไหมครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับนะเครื่องยนต์ 1,500 cc รถไม่เคยติดแก๊สนะครับแผ่นบาร์โค้ดฝาโปรงยังอยู่ครบหมดนะครับรับประกันคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ทำงานดีนะครับนะเครื่องยนต์ไม่พังเลขเครื่องเลขถังตรงหมดทุกอย่างครับผมคันนี้ถ้าคุณสนใจสามารถขอเอกสารเราดูได้ทุกอย่างเลยนะ สรุปครับผมกับเจ้า Honda City 1.5 SV คันนี้นะครับผมรถปี 2010 เลขไมล์ 160,000 กิโลเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับนะรถเป็นสีดำนะครับนะปี 2010 ผมบอกเลยว่าสภาพนี้เนี่ยใช้งานได้นะคันนี้ราคาออกห้างป้ายแดง 700,000 กว่าวันนี้นะครับผมเราขายคุณในราคาพิเศษ 199,000 บาทถ้าสนใจอยากขับซิตี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับผมสามารถจับจองได้ครับผมนะหรือว่าถ้าใครอยากลองขับก่อนซื้อก็มาได้ครับผมเราอยู่ที่โชว์รูมใหม่แล้วนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับถนนพุทธมณฑลสาย 5 ถ้าสนใจนะครับมาลองขับได้เลยครับเราเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เปิด 8:30 นปิด 6 โมงเย็นนะครับถ้าสนใจต้องการจับจองครับผมโทรมาได้เลย 087 757 5757 ครับผมหรือว่าอยากคุยกับฝ่ายขายสามารถ add ไลน์เข้ามาที่ @Chawalit Car ได้ครับฝ่ายขายเรายินดีต้อนรับครับผมโอเคนะครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แบ็คลาไปก่อนคลิปต่อไปนะครับถ้าใครมองหากระบะใช้งานราคาไม่แพงคลิปหน้าเจอกันครับ